จะเตืออะไร นักเรียนข้อ14 14บอกว่า แบ่งที่ดิน45ไร่ให้ลูก3คนนะฮะ คนแรกได้1ใน3ของที่ดินทั้งหมด คนที่สองได้2ได้3ใน5ของที่เหลือนอกนั้นคนที่3อยากทราบว่าคนที่3ได้รับที่ดินเท่าไหร่ โอเค ค่อยๆคิด จริงๆข้อนี้ ไม่ต้องใช้สมการก็ได้นะ คิดไปเรื่อยๆค่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะฮะ มา คิดไปเรื่อยๆที่ดิน 45ไร่ ให้คนแรกไป1ใน3คนแรก1ส่วน3ของ45ถูกป่ะ ของ45แปลว่าเหลือเท่าไหร่ฮะเหลือเท่าไหร่ เหลือ2ใน3ของ45อันนี้ทันไหมอันนี้คือที่ดินที่เหลือถูกป่ะ ฮะ ทีนี้ คนที่สอง คนที่สอง คนที่สองได้3ใน5ของที่เหลือก็คือ3ส่วน5คูณของเหลือของเหลือคือ2ส่วน3แล้วก็คูณ45นี้ทันไหม ทันไหมถ้าเขียนอย่างนี้ อ่ะจริงๆมันมีง่ายกว่านี้เหรออ๋อคิดเลขไปเลยใช่ป่ะ โอเคก็ได้อ่ะคิดเลขไปเลยง่ายกว่าอ่ะขออภัยอ่ะตัดไปเท่ากับ15ถูกป่ะ เหลือ30โอเค แล้วเหลือ30 3ใน5 3ใน5ของ30เป็นเท่าไหร่ ก็เหลือ6 6 2 12 6 3 18ถูกป่ะ ทันป่ะ6 2 12 6 3 18ถูกนะ18เนาะ เพราะนั้นเหลือเท่าไหร่ ก็เอา15บวกกับ18แล้วก็ลบด้วย45ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น45ลบด้วย15บวก18ถูกไหมมีค่าเท่ากับ 12ใช่ป่ะ 12สิ ถูกไหมถูก ถูก จบแล้ว อย่า เรียบร้อย ไหนเอาท่าไหนเอาท่าไหน ยิงหัวตายอย่างเงี้ยเหรอ จิ้มตาจิ้มยังไงวะจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยเหรอท่าจิ้มตาอย่างเงี้ยเหรอ อ่าออก action ตามที่นักเรียนสั่ง อ่าข้อต่อไปข้อ15 15ว่าไงฮะ15 ไม่คิดเหรอฮะ จำนวนใดมีค่ามากสุด ครับ พีทาโกรัสเลยเหรอ พีทาโกรัสถ้าสอนพีทาโกรัสน้องจะไม่รู้เรื่องเปล่า แต่ จริงๆจะเรียนวันนี้เลยก็ได้นะ <laughs> พี พีทาโกรัสนี่เริ่มเรียนตอนมสองป่ะมหนึ่งเหรอ หืม อ่างั้นเล่าเรื่องก่อนก็ได้มา พีทาโกรัสเนี่ย เป็นนักคณิตศาสตร์ ชาวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวครูไป search ก่อน